วิวยามเย็นทะเลนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ต้นไม้บังพระอาทิตย์นะคะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะฟังเสียงทะเลนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อีกมุมหนึ่งของพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะคะ ทะเลสวยงามมาก นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วนะคะ เป็นสะพานนะคะ นี่ค่ะ วิวพระอาทิตย์ สวยงามมากเลยนะคะ นี่นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินห้าโมงเย็นแล้วนะ นี่ค่ะ กับน้ำทะเล มีนักท่องเที่ยวขึ้นไปเดินชมเล่นนะคะ อาจจะมีเสียงนิดนึงนะคะเพราะว่า เป็นสะพาน นี่ค่ะ งดงามมากค่ะเพื่อนๆสวยงามมากเลย